สวัสดีค่ะ มาพบกับนิ่มนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีเคล็ดลับวิ่งยังไงให้ผอมมาบอกต่อนะคะ เดิมเนี่ยนิ่มก็เป็นคนที่ชอบวิ่ง แต่ว่าวิ่งตอนแรกๆอ่ะน้ำหนักอ่ะ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เลยนะคะ แต่พอวิ่งไปวิ่งมาปรับเปลี่ยนวิธีการวิ่งการออกกำลังกาย ก็ทำให้น้ำหนักจาก ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เหลือ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะมีเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆกันค่ะ คือหลายคนนี่ที่กำลังคิดอยากจะลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าการวิ่งเนี่ยจะช่วยให้น้ำหนักเราเนี่ยลดได้จริงหรือไม่นะคะ เพราะว่ามีบางคนน่ะบอกว่าวิ่งตอนแรกๆนี่น้ำหนักก็ลดลง แต่พอวิ่งไปนานๆวันเข้าอ่ะน้ำหนักกลับไม่ยอมลงอีกเลยค่ะ จนทำให้ในที่สุดน่ะก็ตัดสินใจเลิกวิ่งไป แต่ว่าอันที่จริงเนี่ยการออกกำลังกายโดยการวิ่งเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายที่ต้องใช้กล้ามเนื้อพร้อมกันหลายๆส่วนนะคะ ทำให้ช่วยดึงพลังงานออกมาใช้ได้มากกว่าการออกกำลังกายประเภทอื่นอีกนะคะ แต่ทำไมเมื่อวิ่งไปนานๆแล้วน้ำหนักเราอ่ะกลับไม่ลดลงอีก ก็จะมีคำตอบก็คือ เพราะว่าไม่ว่าการออกกำลังกายประเภทไหนนะคะ ถ้าหากว่าเราทำแบบเดิมซ้ำๆต่อเนื่องเป็นเวลานานนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราอะเริ่มอยู่ตัวหรือชินจนไม่เกิดการพัฒนาอีกต่อไปอะค่ะ ดังนั้นเมื่อเราวิ่งไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ จนเริ่มอยู่ตัวแล้ว เราก็ควรปรับวิธีการวิ่งเพื่อที่จะให้กระตุ้นการเผาผลาญพลังงานให้มากขึ้นนะคะ โดยนิ่มก็จะมีเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆกันค่ะค่ะสำหรับเคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือเพิ่มระยะทางวิ่งหรือเพิ่มเวลาในการวิ่งนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าวิ่งระยะทางเท่าเดิม เวลาเท่าๆเดิมนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเรียนรู้วิธีการใช้พลังงานให้น้อยที่สุด เพื่อที่จะวิ่งให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ จึงทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยมันคงที่เช่นจากเดิมที่เราเคยวิ่งประมาณ ห้า กิโลต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เราก็เพิ่มระยะทางเป็น เจ็ด กิโลหรือ แปด กิโลต่อชั่วโมงนะคะ ก็จะทำให้เพิ่มอัตราการเผาผลาญได้ขึ้นอีกค่ะ ค่ะ สำหรับเคล็ดลับข้อที่สองนะคะ ก็คือวิ่งให้เร็วขึ้นไกลขึ้นค่ะ อ่าเช่น ถ้าปกติแล้วเนี่ยเราวิ่งอาทิตย์ละสามครั้ง ระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร ความเร็วประมาณ แปด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะอยากจะลดน้ำหนักลงไปอีก วิธีง่ายๆก็คือการเร่งความเร็วขึ้นในระดับที่ร่างกายของเราอ่ะรับได้อะค่ะ หรือว่าวิ่งด้วยความเร็วเท่าเดิม แต่ว่าให้ให้เราอ่ะยืดเวลาให้นานขึ้น แต่ว่า ร่างกายของเราอ่ะ ไม่ไม่เหนื่อยมากเกินไป ไม่รู้สึกว่าลำบากมากเกินไป เดิมจากหนึ่งชั่วโมงก็เพิ่มระยะเป็นหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ ค่ะสำหรับเคล็ดลับข้อที่สามนะคะก็คือวิ่งด้วยระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ คือการวิ่งระยะสั้นร่างกายจะดึงน้ำตาลในเลือดมาใช้เป็นพลังงานก่อนประมาณสิบห้านาทีนะคะจากนั้นร่างกายของเราเนี่ยถึงจะดึงส่วนของไขมันนะคะมาเผาผลาญ เพราะฉะนั้นนะคะหากหยุดวิ่งเร็วเกินไปไขมันของเราเนี่ยจะถูกเผาผลาญได้ไม่มาก เท่าที่ควรนะคะดังนั้นเราควรมีระยะเวลาที่วิ่งอย่างน้อยอะค่ะประมาณสามสิบนาทีต่อวันนะคะหรือว่าสี่สิบห้านาทีต่อวันนะคะ ค่ะสำหรับเคล็ดลับข้อที่สี่นะคะก็คือการวิ่งแบบเบาสลับหนักนะคะค่ะสำหรับการวิ่งเบาสลับหนักอ่ะจะช่วยลดน้ำหนักได้ในระยะยาวเพราะว่าการวิ่งธรรมดานะคะจะช่วยเผาผลาญพลังงานได้แค่ในช่วงเวลาที่วิ่งอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราน่ะเปลี่ยนมาวิ่งแบบเบาสลับกับแบบหนักนะคะร่างกายของเราเนี่ยจะเผาผลาญต่อหลังจากที่เราวิ่งเสร็จต่อไปอีกนะคะเช่น เดิมเนี่ยเราวิ่งด้วยความเร็วธรรมดาหนึ่งกิโลเมตรค่ะแล้วก็สลับกับวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดสักสิบวินาทีถึงยี่สิบวินาทีนะคะสลับกันไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าเราจะถึงระยะทางเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ในแต่ละวันนะคะแค่นี้นะคะก็จะช่วยให้ร่างกายของเรานะคะเผาผลาญพลังงานได้เพิ่มขึ้นค่ะ สำหรับเคล็ดลับข้อที่ห้านะคะก็คือในหนึ่งสัปดาห์น่ะวิ่งหลายรูปแบบนะคะ โดยไม่วิ่งแบบใดแบบหนึ่งนานเกินไปนะคะเช่นในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราควรมีวิ่งยาวหรือที่เรียกว่า long run นะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็วิ่งเบาสลับกับหนักที่เรียกว่า interval นะคะก็คือ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์ก็ได้ค่ะ วิ่งด้วยความเร็วสม่ำเสมอที่เราเรียกว่า tempo run นะคะ ประมาณหนึ่งวันต่อสัปดาห์ก็ได้ค่ะแล้วก็วิ่งแบบสบายๆไม่เหนื่อยเกินไปเป็นการวิ่งด้วยความเร็วที่กำลังดีนะคะที่เราเรียกว่า easy run ค่ะก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์ก็ปรับ ใช้กันได้นะคะ แค่นี้ค่ะก็จะช่วยให้ร่างกายของเรามีการพัฒนาและยังทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ สำหรับเคล็ดลับข้อที่หกนะคะก็คือวิ่งสม่ำเสมอค่ะก็คือเราอ่ะโดยหาทางสายกลางของตัวเองให้เจอเช่น เราจะวิ่งสัปดาห์ละสามวันห้าวันหรือว่าวันเว้นวันนะคะก็จะช่วยทำให้วิ่งได้อย่างยั่งยืนและเห็นผลลัพธ์ได้ในระยะยาวได้อะค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มจะลดน้ำหนักนะคะอย่าเพิ่งหักโหมจนเกินไปอะค่ะเพราะว่าจะทำให้เราอะรู้สึกเหนื่อยเบื่อท้อแล้วก็ล้มเลิกไปในที่สุดนะคะ ค่ะสำหรับเคล็ดลับข้อที่เจ็ดนะคะ ก็คือ weight training ควบคู่ไปกับการวิ่งนะคะอ่าคือในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราก็หาวัน weight training ควบคู่ไปกับการวิ่งด้วยนะคะ สักหนึ่งวันนะคะ หนึ่งถึงสอง วันก็ได้ค่ะ เพราะว่าการ weight training เนี่ยจะช่วยฝึกฝนกล้ามเนื้อให้แข็งแรง หากเราอะทำอย่างถูกวิธีก็จะทำให้ร่างกายของเรานี่สมส่วนนะคะ ช่วยเสริมความแข็งแรงเพิ่มมวลกล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งเป็นผลดีต่อการลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยยิ่งมีมากยิ่งเผาผลาญได้มากขึ้นนะคะ แถมยังเผาผลาญได้อยู่ตลอดเวลาแม้ในขณะที่เรานอนหลับอยู่นะคะ แล้วยังช่วยให้วิ่งได้อึดทนมากขึ้นด้วยอะค่ะ
ค่ะสำหรับเคล็ดลับข้อที่แปดนะคะก็คือใส่ชุดวิ่งที่เหมาะสมนะคะ การใส่ชุดวิ่งที่เหมาะสมเนี่ยจะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้ เพราะว่าปกติร่างกายอาจจะเผาผลาญไขมันได้ดีมากที่สุด เมื่ออุณหภูมิร่างกายของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งองศานะคะ ดังนั้นการเลือกเสื้อผ้าใส่วิ่งที่เหมาะสมเนี่ยก็จะสามารถระบายความร้อนได้ดีขึ้น ไม่ดูดไม่ดูดซับเหงื่อมากเกินไป ก็จะมีผลต่อการลดน้ำหนักได้เช่นกันนะคะ สำหรับเคล็ดลับข้อที่เก้านะคะ ก็คือการควบคุมอาหาร ซึ่งเคล็ดลับข้อนี้ก็คือสำคัญมากนะคะ ในการควบคุมในการลดน้ำหนักค่ะ เพราะว่าหากเราวิ่งโดยไม่ควบคุมอาหารเลยเนี่ย ก็จะไม่ทำให้เราผอมง่ายนะคะ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง น้ำตาลสูง ลดคาร์โบไฮเดรตลงนะคะ เพิ่มโปรตีนและเพิ่มผักขึ้นให้มากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราควรดื่มน้ำอย่างน้อยเนี่ยวันละแปดแก้วต่อวันนะคะ แค่นี้ก็จะช่วยให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ มาถึงเคล็ดลับข้อสุดท้ายนะคะ เคล็ดลับข้อที่สิบค่ะ ก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อ่า เพราะว่าเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเรานี่ซ่อมแซมฟื้นฟูค่ะ ได้เต็มที่นะคะ หากเรานอนน้อยเกินไปก็จะมีผลต่อการลดน้ำหนักเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ค่ะ สำหรับการวิ่งนี้นะคะ ก็สามารถลดน้ำหนักได้ผลจริง แถมยังลดได้ผลนานอีกด้วยนะคะ หากว่าเราเนี่ยรู้จักเคล็ดลับในการวิ่งก็จะประสบความสำเร็จ เห็นผลได้ไม่ยากนะคะ หากเราเข้าใจเทคนิคของการวิ่งอย่างถูกวิธีค่ะ แล้วก็เราจะไม่มีวันกลับไปอ้วนอีกต่อไปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากจะมาวิ่งแล้วก็อยากจะผอมค่ะ ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆค่ะ ก็ขอให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนิ่มจะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากอีกต่อไปค่ะ